สวัสดีค่ะ มาเล่นกับสีหม่นหน่อย ไม่มีเพื่อนเล่นเลยค่ะ แม่ยุ่งทั้งวัน แล้ววันนี้แม่ก็บ่น ดูยูทูบแล้วก็บ่น บอกว่ายอด sub ลด ยอด sub ลด สีหม่นก็งง อะไรคือยอด sub แม่บ่นด้วยนะคะ ว่าคนที่กด sub แล้วอ่ะ จะกดยกเลิกทำแมวอะไร เอ๊ะ สีหม่นก็งง สีงงก็มน <laughs> สีหม่นพูดผิด สีหม่นก็งง ว่าเกี่ยวอะไรกับแมว งงงง แม่บ่นด้วยนะคะ ว่า กด Subscribe กดติดตามก็ไม่เสียตังค์ซะหน่อย ก็ไม่รู้จะยกเลิกทำแมวอะไร <sighs> วันหลังก็ไม่ต้องยกเลิกนะคะ กดแล้วก็กดเลย ไม่ต้องกดยกเลิกค่ะ สีหม่นขี้เกียจฟัง แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ แม่สีหม่นตั้งแต่ทำยูทูบค่ะ ไม่มีเวลาเล่นกับสีหม่นเลย วันๆถ่ายแต่คลิป ถือแต่มือถือทั้งวัน ไม่รู้แม่ๆคนอื่นเป็นหรือเปล่าอะคะ เป็นเหมือนแม่สีหม่นไหม ถ่ายคลิปทั้งวันเลยค่ะ นี่ก็ตามถ่ายสีหม่นทั้งวัน เดี๋ยวออกไปเล่นข้างนอกดีกว่า ออกไปแกล้งนกข้างนอกค่ะ สนุกสนุก <laughs> เล่นหิมะด้วย ก็วันนี้ขอบคุณที่ดูคลิปสีหม่นจนจบนะคะ เดี๋ยววันหลังมาเจอกับสีหม่นใหม่นะคะ วันนี้สีหม่นขอตัวก่อน สวัสดีค่ะ